กิจกรรมสวดมนความเพียรพระปิตาย,ยกเษฐีลาวและหลวงปู่ทวดครั้งที่47วันที่26ธันวาคมพุทธศักราช2568ารบัดนี้เป็นครั้งที่47ตรงกับวัน ที่26ธันวาคมพุทธศักราช2568ข้าพเจ้านายติพันธ์จิปิสารขอเป็่งวาจาสาตยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยา์บูชาแด่องค์พภคควังปฏิเทระเจ้าองค์หลวง,งปู่สม,มเด็จหลวงหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดาวันีขอเทศเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคณพระรัตตาตัยครูบาอาจารย์และเทศเทวดาทั้งหลาย ปรดจงบันดาลให้กิจของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัทยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมัญตาจักกาวาเลสวดตาคันฉันตูเทวตาสัทธรรมมงมุนิราชสัตสุนันตุสักขามุกถังสักเเคกามเมจรูเปย์เคลิสิขารัตเตเคจันติเควิมานิทีเปร์ะเถจักามนตะรู้วะนาคาเนเคหาวดุเมเขตเตปุมาจันตุเทวชรธฐาลวิสเมย์ยาคขันนพานาคาตินดันตาสันิเกยังมุนีวรลจนังสัตววเมสนันตุ ธรรมสวรสดนาการโรยมทันตาธรรมะสวรสการโยมัทันตาธรรมสวรสการโลยมัทันตาบทส่วนนามการสิทธิคาฐานโมตัสสะภะคะวาโตอะตสัมมาสุตัสสานโมตัสสะภะคะวาโตอะตสัมมาสุงัสสานโมตัสสะภะควาโตอะตสัมมาสุตัสสานวมสัสะภะคะวะโตอะตุสัมมาสาตันสานโมัสาะภงคะวังตอะตุสัมมาสุตัสสานโมตัสสะภคะวะโตอตุสัมทาที่เมสานังอันยังธคะวโมเมสาสังวารังเานตนะสัจจวะวะโตอะตสมมุสานตุสัทา นาทิเมสานังอันยังสังโฆเมสานังวลังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมหุนตุสาปทาบทส่วนมากาณิโกนาโถติอาธิกาคาถามากาณิโกนาถวะทายาสภะไปนินางปุเรตวะปรมีสัพภะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวเชนะมาหุนตุสาพุปปัทวามหากาณิโกนาโถหิตายาสภะปปนินางปุเรตวะปรมีสภะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวเชนะมาหุนตุสาพุปปัทวา มหาโกิโกนาโถสุขายาสาภะปานินางปูเลตตวะป,ปรามีสาภะปัตโตสัมโพดิมุตมังเอเตนะสัจาวัชนะมาหนตูสัพพูปัทวาบทสวดมาสมัยสวดเรียว่าเมสุตังอกังสเมียภะคะวาสักเกสุวิหารติกับเวลาวัฏุสมิงมหาวเนมาตาวิคุสังเคนะสัทิงมัจจมัตเตหิวิคุสเตหิสัพเพเหวะละหันเตหิทัสหิจารโลกาทาดุหิเทวตาเยโพยนะสานิปติตาหนติปะขวันตานัสษณายาพิคุสังกะจาัก อัตโกจตุนังสุทาวาสักายิกานังเทวานังเอตัธโหเสียงขอปะควาวาสเกสุวิหารติกาปิลาวัตถุสมิงมาวเนมาตาพิกุสังเคนัสทิันจามเตหิพิกุลสเตหิสัพเพเหวาหันเตหิทัสสหิโลกาธาตุอิเทวตายพุยนะสานีปริตาหุนติภักขวันตังทัศนายพิกุสังกจายานุนาไมยัมปียนะภักขวาเตนุปัสสังกามเอญยามะอุปัสสังกามิตวาภักขวาโตสันิเกปัจเจกาคาถาปเสนยามติ อันาะโคตาเทวตาสวยาถาปินามะเพระวะปุริโสสามะชิตังวะพหังภาสาเลยาภาสาริตังวะพหังสามิชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตระหิตตาพคะวัโตปุระโตปาตุระหังสุอันาะโคตาเทวตาพคะวานตังอภิวาเทระวะเอกามันตังทางสุวเอกามันตังที่ตาขอเอกาเทวตาพคะวัโตสันติกีมาคาถังอปารสีมหาสสมัยโยปาวานัสมิงเทวกายาสมะขาตาขาดตัมหาอิมังธรรมะสมัยญาทักกิตายวะปราชิตาสังคันติ อาตขอปราเทวตาภควโตสนิเกมาคาถังวาสีตันดาพิโคสมาทาหังสุจิตตังอรโนชุกามะกลางสุสารธีวานิตานิขะเหตะวันทิยานีละขันติปันติปาติอาตขอปราเทวตาภควโตสนิเกมาคาถังว่าสีเชตวาคีลังเชตวาปานิคังอินทะคีลังโอหัดจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจคุมบดานสุสันตาสุสุนาคาติ อาตโคปาราเทวตาระคัตโตสันติเกมาคาถางปัสีเยเกจิพุทธังสนาคาตาเสนาเตคามิสันเตปายาภูมิงปะหายยามนุสังเทหังเทวะกายังปาริปุเรสันติติอาตระโคปะควายภูมันเตศีเยภูเอนาภิกขเวทัสสะสุโลกาทัสสุสุเทวตาสันนิปติตาโหนตีตตากระังทัศนายาภิคุสังกจายเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตามมาฐานังอรหันโตสัมมาสัมุทาเตสามปีพักวันตานังเอตตาปามัยวัฒวตาสันนิปติตาเหสุงสยะถาปิมัยหังเอตระยะเยปิเตภิกขเว พระวิสันตีนาคาตามมัทฐานังระหันโตรสัมมาสัมธาเตสามปีพระขวันตานางเอตาปราัมวัเทวตาสานิปติตาพระวิสันตีเสยยะถาปิไม่ห่างเอตาละหยยิียจิกิสามีพิกเวเทวกายานางนามานิกิตติย,ยิสามีพิฆเวเทวกายานางนามานิเทศิสามีพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาธุกังมณสิกาโรทัพสิสามีติเอวัมพันเตติขอเตพิโคพระวรรกรวะาโตปเจะสดสมภะกวตยะถทวจะ สีโลกามนุษย์กาสามียะถาภุมมาตัสสิตายสิตาคลิขะพลังไปหิตตาสมาหิตาปุโถสีหาวัสสลีนาโลมาหังสาวิสัมพุโนโอทาตัมนาสาสุทาวิปัสสนามนาวิราพิญยปัญจสเตยตวาเมเนกปิลาวัฒเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาถาภิกโวเตจะอัตตาปามกะลุงสุตวาโพสัสศาสนังเตสามปาตุระหูยานังอนุสานาทสานังอัปเปเกนสตามาทังขุง สห,ส,สหัสสังอาถาสาตาริงสาตังเอเกสาสานังอนุสานามะทังสุอเปไปเกนันต์มาทังคงทิสาสภะปุราหุงตันจะสะพังอภิญญายาววกิตวานะจะกุมารตโตมันติยิสัทธาสาวเกศเสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชนาถาพิโกเยโวหังกิตายิสามิขิระหิตันุภูมิสัตา simple. ตาซาสาวะยาขากุมมากะเวลาวัทวายเตมันโตชเตมันโต วันนัวันโตสัสนวัมนาภิกาุณมุงภิกขนังสัมิติวันังชาสาสายมาว่ายขานาตวอมันนี้น้อยติมันโตชุดิมันโตวันนั้วันสัสนวัมนาภิกาุมุงภิกขังสัมิจิวันังสาตาคีราติสาสายขานาตวอมันนี้น้อยตีมันโตชุดิมันโตวันนันวันต้สัสนวรมนาภิกาุมุงภิกังสัมิจิวนนังอิจเจเตสวสาสาสายขานาต่ันนี้น้อยตีมันโต้ชุดิมันโตวันนวันต้สัสนวธมนาภิกมุมังมิกินัง เวสามิตาปัญจสตายะขานาตาวริโนยติมันโตชิติมันโตวนาวันโตสะเสนมวธรรมนาภิกาโมผีกระังสามิติงวนางกุมิโรลาชไครกเวปุระสถานิเวชนางพิญโยนางสตาสาสางยะขานังปายิลูปัสสิกุมิโรลาชไครกโสปะคาสามิติงวนางปุริมาจัติสังราชรัตตระโทภสษาทีกันทพานังอธิปติมหาราชาสัสริโสภุตตาปิตัสสาภาวนธนามามัตฝลาอิติมันโตชิติมันโตวนาวันโตสะเสนมวธรรมนาภิกาโมผีกระังสามิติงวนาง ทักขินัจจัตถสังราชาวิรโหตปาสัสติกุลพานานังอธิปติมหาราชาสัสเโสปุตตาปิตัสสะพระอวนธนมามันปลาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตสละศาสนาธรรมานาภิกาโมงคุอกังสำมิติงวันังปัจฉิมจัติสังราชาวิรุปโขปัสาติกนาคานังอาทิปติมหาราชาสัสเโสปุตตาปิตัสสะพระอวนธนมามันปลายติมันโตชุติมันโตวันนวันโตสละศาสนาธรรมานาภิกาโมงคุอกังสำมิติงวันัง อุตตารจ่าที่สังราชากุเวตรตปัสสาติยาคานาังอธิปติมาลาชายัสสิโสปุตตาปีตส,สะพระอวนธนามาวันปลาอิติมันโตชุดิมันโตนนาว,านาวันนาวันโตสัสนนวันทวนาภิกามงพิกรังสามิติงวานางันังปุริมาที่สังทัตตาลโถทักิเนนะวิร,วรุโกลปจิเมนะวิรุปปะโคเกวโรอุตตรังที่สังจัตตาโลเตมาลาชาสมันตาจรโลที่สาธันธารามานานทางสูวในกะเบลาวเว เตสังมายาวิโนทัสาอากุวจานิการสธามายากุเปรุเวเปรุวิรุจาวิโตศาสจานนกามเสเศธโหจากินุมันุนิมันทุจัปนาโทปามโยจเทวสุตจามาตลิจิตาเสนนตจันนโพนโราชาสนชโพอาคูปัญจสีขอเจวติมัลูสุริยวัชสายเตจันเยจาราชานนคันทภาสาราชูพีมรธรรมนาพิกามูงขึนลังสมิติวนัง อาถาคุณาภาษานาคาเวสราซาตัญกากามพาลซาตราคูปยาคาสายติพียมุนนาทัตตาลาถาจาคุณาคายาสาเซโนเอราวนโนมานาโคโสปคาสมิติวะนังเยนาคาราชาสาหารันติทิพาติชาปักขีวิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวนัมชาปตาจิตตาสุปานัยติเตสนะมังกพยันตานาคาราชานามสีสุปนโตเขมามากาสีพุทโธสานะหิวจัจหิวบาหยันตานาคาสุปนาสาน,นามังกังสูพุทธังชิตาวเช,วชลหัตเถนะ สมุทัทางสุลัสิตาภัตตโรวัสสเวเตติติมตฑลสัจเจโนกาลกัญชามาภิสมะสุลธรรมเวทนาเวกสาวิปจิตติสุจิตติจับประหารโทนัมุจิสาตะตันจาริพุตานังสเพวโรจนามการสนาหิตวะพาลิงเศนังราหุพระธรมุปาขมุงสมัยโยธานีพานันเตมิคุณังสมิติงวันังอาโปจะเทวะปัทวีจะรเดชวายโยตธาขมุงวรนนาเวนาเทวาสโมจยัสสาสาเมตตาโกนาไกกาคุเทวะยัสสิโน ทัศเสรษฐรัสธากายัสเปนะตวันนิโนติมันโตเิติมันโตวันนวันโตซาเชโนธรรมนาภิกาโมขุปนังสัมมิจิงวันังเวทุจจะเทวาสาลีจะอสัมาจัะเวยะมาจะทันสุปิณิสาเทวาจันทามะคุปตลักิตาสุริยสุปิณิสาเทวาสุริยมะคุปตลักิตานักขันตานิปุลักขิตวาคุมันทวารากาวาสุนังวัสดวเศธโสสะโภปะคับปินินโททัศเสรษฐรัสธากายัสเปนะตวันนิโนติมันโตเิติมันโตวันนวันโตซาเชโนธรรมนาภิกาโมขุปนังสัมมิจิงวันัง อาถาคูซาโพเทวาชรา,ามคิสิการิวะอาริทกาจารโรชาจาอุมมาบุภานิพัสสิโนและนาสาธมาจารตุตาจานิชากาสูเลยยะวุชิลาคูวาคูวาสาวะเนสิโนทสัสเซเดตัสทากา,า,ายาสาเพนะตาวนันนิโนติมันโตชิติมันโตวันาวันโตสัสสินวนธรรมนาภิกามูพิกุลังสมาติวันังสมานาหมาสมานามนุษสามนุษสุตมาคิตถาปทุสิกาคูวาคูมโนปทุสิกาอาถาคูอะโยเทวาเยจารโลหิตาวาสิโน าราคามาปาราคาโคเทวายาสสินโนทัสิเดโตสัากายาสเพนาตาวันนโนติมันโตชติมโตวันนาวันโตสสินโนวัรมนาภิกามงคุกลังสามิติวนังสุกากาลุมหาอรุณาโคเวขานาสาสะโอตาตะไคหาปามกขากุเทวาวิจคนาสถามมตาหาลักชามิสกาจายาสัสินโนทานยังอาคาปะชโนโยติสาภิวัสติทัสเซเตโตสัากายาสเพนาตาวันนีโนติมันโตชิติมันโต วันนันวัน,ตวนโตสัจฉโนธรรมนาภิกาโมพิกุลังสาม,มิติงวันังเคนไมยะตุสิตายามะกัตกาจายสัจฉโนสามิตกะรามาเสถาโชตินามะจะอาสวานิม,มานาละลัตติโนอาโควัฏานโค,าาคปลานิมิตา,า,า,ท,าทัสเสรษฐัสถทกากยัสาเพนะ,ะต่ว,วันนี้น้อยเตมันโตเชิ่อใมันโตวันนันวันโตสัจฉโนมธรรมนาภิกาโมพิกุลังสาม,มิติงวันัง สัตเทเทเทวานิกายสเพนะตาวันนิโนนามานวายนาคันุงเยจันเยสัตถิศาสาปุทธาชาติมักีลังโอคาตินนามนาสวรรเเขโมคาตลังนาคังจังทางวัสิตาติตังสุภามาปุลามัตโตจะปุตัยติมัโตสาสันนิกุมาโลติโสจาโสปคาสมิติงวันังศาสาภามาโลกานังมหาภามาทิติรติอุปปันโนชุติมันโตพิชมาากโยยัสสิโสทเสตถิสราคูปเจกวัสวัติโน เตสัญจามาชตวาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสะเพพิกันเดเซนเดเทเวสพามะเกมาลเสนาภิกามิปัสสะกันหาสมาธิยังเอถาคณธาปนาธาลาเคนะพันธามาโทสมันตาปริวาเลรรมาโวเมติกะโกจินังอิติตตธรรมาเซโนกันหาเสนังอะเปสีปานินาตระมหาจัดสรังกตวานาเิราวังยะถาปุสโกเมโขตานายันโตสวิชโกตธาโสปจุทาวัติสังกุตโทสยังวเสตันจัสะพังอภิญญายะ ว่าวิคตวันาจักรุมาตโตมันอมตะยิสัทธาสาวเกสาสาสเนรละเตมาละเสนาภิกันตาเตวิชนาธาพิโตโรเตจะอาตาปามกุลน์สุรวาเพื่อศาสสนังวิตาลาเคหิปกามงเนสัมโลมัมปิเฉยงสเพวิชิตตสังฆามาพยาตีตายัสสินโนมัันติสาภุตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ โสดจุลชัยยปกรณ์นโมเมพุทธัตยสาสตร์ตนตยธรรมมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวนาลยปาลามิสุราสิทธิพอมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมพีลัคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสมภามชัยยประสิทธิปวันตุเตชะเชยะธรณีธรณีอุติอุตตินาทีนาทีชัยเช้าข้าคนละตนละนิสัยนิรันสายเสนเมรุราชพลนราชียเชียเชคัมพีละโสมพีนาเคทนาคี ปีศาจเจ้าูตากาลีเชยะเช้ทุนิมิตาโลคีเชยะเช้สิงคีสุทธานามุกชาเชายะเช้วาวลูนามุขาสาตาเชายะเชยาจำปาทินาขะกุลละคันทกเชยชะเช้าคัชชนัตูลงสุกกาลพูชงสีหะพยาคาทีปาเชายะเชยาวรุณามุขาญาตาชิตาชิตาเสนาลีปุลนะสุธีนาดีเชยะเช้าสุขขาสุขาชีวีเชยะเช้าธารณิตะเรสธาสุชายา เชยเชยธารณีสานตินสัธาเชยเชยมังกราสัญญาภวเกเฉยเชยวรุณายักเขเฉยเชยลักขเสศุและผู้ชาติเตชาชยชยพัมเมนทคนาเชยเชยราสาธิราชชาเชยเชยปัทวิงสะพังเชยเชยอนาหันตาปัจเจกขพุทธสาวังชยเชยมเหสุโรฮาโลฮาลินเทวาเชยเชยพัมมาสุรโขเชยเชยะนาโควิโรโกวิโรปะขวัตันธิมาลวิ อินโธจะเวนะตัโยจะโกเวโรวัลุโนปีจะอะคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตะรัตโกอาถาลัสสะมหาเทวสิทิตาอปะสะอาทโยอิสีโนสาวกาสภาชยาราโมหนตุเนชยธรรมโมจะสังโคจะทัสสะปาโรจะชยังกังเอเตนะชยเตชยนะชยสติพวันตุเตเอเตนะพุทธเตชยนะหนตุเตเชมังคลังชยอปีพุทธศาสตร์สีมาตัวยัง มาลัษจับปาปิมบรโราเชโยวโคสยามโพธิมันเทปอนิตาชยตถาพัมมาคนาเมซิโนชยอปีพุทธศาสตเสนีมาตัวยังมาลัษจับปาปิมบรโราเชโยวโคสยามโพธิมันเทปอนิตาชยตถาอินทาคณาเมซิโนชยอปีพุทธศาสตสนีมาตัวยังมาลัษจับปาปิมบรโราเชโยวโคสยามโพธิมันเทปอนิตาชยตถาเทวคนาเมซิโน เฉยอบีพุทธศาสิริมตอยยางมาลสัจจาปาปีมโดอ布拉เชียวโคสยามโพธิมันเทปโอมวิตายชยตถาสุปันนาคนาเมสีโนเฉยอบีพุทธศาสิริมตอยยางมาลสัจจาปาปีมโดอ布拉เชียวโคสยามโพธิมันเทปโอมวิตายชยตถานาคาคณาเมสีโนเฉยอบีพุทธศาสิริมตอยยางมาลสัจจาปาปีมโดอ布拉เชียวโคสยามโพธิมันเทปโอมวิตายชยตถาสัพามาคณาเมสีโน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนัตถิวัฒโนเอวังตะวังวิเชโยโหหิชยาโสสยมังคาเยปาราชิตาปังนังเกสีเสปทวิโคลเียพิเศเกสาพพุทธานังอาคัปัตโตปโมทติสุนักตังสมังคลังสุปภาาตังโสโหหิตตังสุขานงสโมหุโตจัสุยังพรมาจาริสุปปัตคินังกายกรรมมังวาจกรรมมังปัตคินังปัตคินังมโนกรรมมังปานิธิเตปัะคินาปัตคินานิกตวานาพารันตเถปัทคินเอตัฏะ รัธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาส,าสนาโลคาสุกิตาโหทะสหัสเพหิยติพิสุนันตุโลนโตเยเทวะสมิงทานิอธิกตาทีคายุกาสตาหนตุสุกิตาหนตุสัพทาลักขันตุสภา,าสตานังลักขันตุชิน,นะสาสนังยากาจิปัฏานาเตสังสเพปุเรนตุมโนรัทายุตะกะริปวัตสันตุวัสสังวัสวสาวรากาโลคาจุป,ปัทวาเตสานิวาเรนตุจัสัพธากายสุขังคิตตสุขังอราหันตุยถาอรหัง สวดธรรมานิยามสูตรต่งเอวเมสุตังเอกังสมวิยปะควาสวัตถียังวิราติเฉตวเนียนากรปินทิกาสารามีรันดคอปะวาพิโภมันเตสีพิโกวติปะทันเตติเตพิโกภควาโตปัจจส่วนปะกวาตัดทวจะอุปาทวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวัสสาตุธรรมติตาตาธรรมานิยามตาสสเปงสังคารานิจติตังตถาคตวะพิสัมุจเตียพิสมีเตียภิสัมุจิตวะพิสเมตวะจิคดิเทศเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวัติวิพัติอุตางีตการโลติ สัพเพสังฆารานิจติอุปาทาวะพิเกเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิตาวสาสาตุธรรมติตดาตาธรรมานิยามตาสัพเพสังฆาราทุกขาติตังตถาคตวาพิสามพุชเตียพีสเมเตียพีสามพุชิตาวาพิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวัตติวิภัจจิอุตานิกโรติสัพเพสังฆาราทุกขาติ อุปาทาวาพิฆเวตถาคตานางังอนุปาทาวาตถาคตานางังทิตาวาสตาตุตธรรมติตาตาธรรมานิยามตาสเพธธรรมานัตตาติตังในฐาคตวาพิสามพุจติอภิสเมติอภิสามพุจิตวาพิสเมตวาเจขริเทเสตีปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวัลติติภัจติอุตานิกโรติสเพธธรรมานัตตาติอิธมาาัมมวจัพภควาตามนาเตภิกขุภควาโตภะสิตังภินันทุนติ โสดพระเทวกราตตาคาถาตีตังนาวะคาเมยานะปฏิกังเขนะคะับดังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพรวงสิ่งนี้ยังมาไม่ถึงยะธาตีตางบะหินันตังอปตันจะนะคะตังสิ่งเป็นอดีตกลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสิอสังหีรังอสังกุปปังตังวิภามาเนปัวเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นยังแจ่มแจ้งใน่งอนงันคอนแกงกระคนเพราะคณอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจจามาตัปังโกชัญญามานั่งสวยความเพียรเม็่กิจจะต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮีโนสังคารันเตนะหาเชนนามัจุนาขอการผัดเพียนต่อมาจุลาซึ่งมีเชนนาไหมก็มีสําหรับเราเอวังวิหารดีมาตาปิงหัลระตมดันติดันเวพรกะระโตติสันโตติกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขานกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม้เพียงราตีเดียบันนาชม โอสวดธรรมสังเวคขปัจเวคนะสัพเพสังคารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนัน,ท,ท,น,นท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังคาราทุกข์าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนันทนนั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยาเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสพัพเพทมานัตตาสิ่งทั้งหลายน้ำควรท,ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารน้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ครถือว่าเราว่าของของเราว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของมายังยืนทุวังมรณะังความตายเป็นของยังยืนอาวัสังมายามริตาพังอันเราจะพึงตายเป็นแทนมรณะริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตั้งเมานิยตั้งชีวิตของเราเป็นของไม่เทียมมรณะเมนิยตตังความใจของเราเป็นของเทียมวัตะโพนิสังเวสอายังกายโยจีรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานาเปตตาวิญญาณโอขันปัสจาวิญญาณชุดทวนขาวนิเสซแล้วที่เซสติจากนอนทับปะฏวิงซึ่งแผ่นดิน กาลินาลังอีวัตประดุดดังว่าท่อนไม้ในท่อนฟืนนิรัตทางหาประโยชน์มิได้อันิจจาวัตสังขารสังขารทั้งหลายมิเที่ยงหนออุปาทาวัยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแลมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิวชนติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับย่อมดับไปเตสังวุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัตตามรันติจะสัตทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มานิงสูตรจากมริสเลที่ตายแล้วและกาลินยตายแต่เหตุว่าหังมริสามีเราก็จักตายอย่างนั้น ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยยังกินจีกุศลังกรรมมังสะเพหิพัตติกตังปุญญนโนนโมทันตุสุนันโตโคนโตเยเทวาสมิงธานิอธิกตาธิคายกัสธาหนตุสุกิตาหนตุทุกขามุจันตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขามุจันตุสะเพยัติกาสุกิตาหนตุทุกขามุจันตุสะเพยัติกาสุกิตาหุนตุทุกขามุจันตุสะเพปิสาสะเพยขะสะเพเปตตาสุกิตาหนตุทุกขามุจันตุสะเพจาริยปะฉายสุกิตาหนตุทุกขามุจันตุ สัพเพนะคตาสุกิตาหุนตูทุกขังวจ้านูสพเพเทวะสุกิตาหุนตูทุกขังวจ้านูสพเพสมาตินังสมิชันตูบทสวดบูชาหลวงปู่ด้วยนโมพระฤาษีตอคันติมายาติปภควานนโมพระฤาษีตอคันติมายาติปภควานนโมพระฤาษีตอคันติมายาติปภควาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวัชินีตูเปย์คะเลโฟดิงคะเลติงตาติงตาธรรมะเทนะพวันตูพุชิตาโสถิงกอรณีเตถาวิหารมันทะเลเทระจามัชานวกาจาพิโก สารามิกาธนปดิอุปสักาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสาภาณะภูตาสุกิตาวนุเดชราผู้ชายปิจจะอันทัสสมาวสังเสรชาตาทวปปาติกานิยานิการธรรมาวัาปฏิจจเตสะเพปีพรกัสสกโลกนตูสังขยังถาตูจีลังสตังธามวธรรมธาราชบุคตาสังขโหตุสมะขวะทายาจหิตายาจามเหระคตุสะธามสะเพปีธรรมะเจนวุทิงสาวปุณายามาธรรมเมริยาปาวิทเต ปะสานาหนตุสเภปีปานิโนพุทธศาสนาสัมมาทาลังปเวชันโดกาเรเทบวสัตตวุฒิภาวายสัตตานังสมิทังเนตูเมทนิงมาตาปิาจะอันทะชังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังธรรมนาราชโนประชังละขันตุสัปทาเทวตาอุโยชนาทุขปตเนทุขปยาปตาอย่างนี้พยาโสกาปตาจนิโสกาหนตสเภปีปานิโนอินตาวตาจามเหห สมบัดังพุญญาสมบัดังเสพเทวานนุโมทันตุสภัสสมาติสรีญาติธรรมคทันตุสัทธายศีรังละขันตุสัปดาเพราะนาพิฏตาหุนตุขันฉันตุเทวตาขตาสุมังคนุคาถาหุนตุสภังสุมังขลังละขันตุสภัสเทวตาสภะพุทธานุภาเวนะโสตีหุนตุเนนตระหุนตุสภังสุมังขลังละขันตุสภัสเทวตาสภะธรรมานุภาเวนะโสตีหุนตุเนนตระหุนตุสภังสุมังขลังละขันตุสภัสเทวตาสภะสังฆานุภาเวนะโสตีหุนตุเนนตระง ส, iesen, ส,ส,ส,สัพเพพุทธาระปตาปเจกนันจะยังพลังหันตานเจตเจชนาละขันปานามิสัพโสสัพเพพุทธาาระปตาปเจกนันจะยังพลังหันตานเจตเจชนาละขันปานามิสัพโสสัพเพพุทธาระปตาปเจกนันจะยังพลังหันตานเจตเชนาละขันานมิสัพโสสัพเพพุทธาาระปตาปเจกนันจจยังพลังหันตานเจตเชนะละขันปานามิสัพโส สัพเพพทธาบรปตาปเจกันนันจะยังพระหันตานัจะเตชะนลขันพนมิสสพปโสสัพเพพทธาบรปตาปเจกันนันจะยังพระหันตานัจะเตชะนาลขันพนามิสสพโสสัพเพพบธาปรปตาปเจกันนันจะยังพระหันตานัจะเตชะนาลขันามิสสะโสสัพเพพาตาปเจกันจะยัพระหันตาะเตชะนัลพนามิสโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่พระเจ้าได้สวดสัตยาพพุทธมนีเขาจาผ่านน้อมแก้วอุทิศวายเป็นเวลาเจริญกุศลแด่สมเด พระบรมราชชนีพันปีหลวงพุทธเสด็จสู่สวรรค์คาราขออันนี้ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสาวพัสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็ค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายนับโปรดให้มีแหล่งรายได้สุดเฉลี่ยนั่งคงเป็นสามาชีพมันชอบทำคำว่าไม้มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสามาใิติดตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ได้โปรด ภาษ์ปร,ประสาทพรน,น้อมสองอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุม,มงคลวัดปิตายศรีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเราล,ล,ลงถึงวัตถุม,มงคลทองปวนท,ที่3สิ่งอมูลเลดได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยน้วยพุทาาาลลธานุภาพในะวันุภาพและฤทธิ์านุภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริม,มงคลแก่ผู้รับครองและบูชาทุกประการเพลิน